สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
ไม่ดมแล้วเขตกินเนาะ
เจ
สามสองหนึ่งไปดม
อีหยัง
ไปเหี่ยวใส่มันในห้องน้ำที่ใส่
โอ้ยห้องน้ำเลยเม่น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  นั่นแม่กระจกเลยแม่
แม่นเจีย
ก็เมียนตัวนั้น
เว้ยมันไก่บอเราเลยไม่อยากไป
ฮะ
ทำมันไก่มันมันมันสิไก่
สั่ง
มันไก่แล้วเลยไม่อยากไป
ห้องน้ำมันซื้อกับบุ้งจัก
เงี้ยวใส่บัตรนี่
เฮ้ยหมองเงี้ยว
อืม
นี่เงี้ยวสินี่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 เขาสิ
ไม่ใช่ไหน เงี้ยวนี่ดิ
คือบอกคุ้มเบิดโตรอดจัน แล้วก็ดมเอาผู้เดียวอ่ะ มันมาเห็ดคือเธอ
นี่มัน
มาสูงเถอะ
บอดข้างเหี่ยวสิว่าหัน
อืม
เอาไปย่างอยู่กันเลย
เฮ้ยไม่ได้โลจิตขนาดนั้นเด้อ
มาดมเก่งนะ
เออ
มาดมเก่งนะอย่าหวังเลย
เออ
เอาคนลงนี่ ชอบถอดออกมาแล้วก็เนี่ยถอด
ชอบปะนะ
จริง
พิสูจน์เหรอ
จริงใช่
<laughs> ไม่ดมเนี่ย บ้านอากาศมื้อนี้บ่ต้องพัดลมเลย หนาวจัง มาฮอดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ บรบือ นี่เด้รถแม่ บ่อยู่นี่ละคอยพาได้ไป <laughs> อย่ามาลบกับสร้างเถอะ ชื่อได้คือเก่าหั่นล่ะ อันมีแนวมาฝาก ฝากบักมี่เนี่ย มันมาในสุก ฮะ
ฝากไปไหน
ฝากไว้นี่ล่ะคันมันสุกกับปาดสู้กันกิน
ก็ไปไว้
ของชอบเจ้าว่าแม่นติ
เอาไว้รถตู้
ฮะ เอาไปไว้แล้ว แต่ว่าเก็บเอาเอง เออ โอเคไอ้ายบ่แม่นหน่วยนี่เด้หน่วยซ้ำเจ้าเลยได้ อีหลี เออ โอเคไม่จะว่าโอเคอิหยัง
ทุเรียนดึกกินรถ
ฮะ
อันทุเรียนดึกกินรถผมมีมักอยู่
เอ้า
ว่ามันบอกมีทุเรียนตัว
บักมี
ขนุนน่ะ
เออ ขนุนแต่ไม่รู้ว่าหนังหรือไม่หนัง
โดยโดย
เออ อยู่ในอันถุงปุ๋ยนั่นล่ะ
ชอบ
เออ นั่นแหละ ของชอบ
ทำไมหนาว
โอ้ย นี่ล่ะอากาศอยู่ดีมีสุขอะ ป๊าด ชะนีแม่ลูกอ่อน เอา <laughs> เอาติตอนนี้เป็นผู้ชายอยู่บ่ ไอ้ยา
มาแม่ป้ากันละบ่
โอ้ยป้าปะนะ จ้า ลูกเต้าเราหลาน อยากอยู่ตำบักหุ่งแต่ย้านเจ็บท้องว่ะ อยากกินอยู่ตำบักหุ่งแต่ย้านเจ็บท้อง
มันดื้อมันมึนแล้วล่ะบ่เจ็บหรอก
ติ เอาเอาแซ่บๆ มาเด้อพี่น้องนะคะ สถานที่กว้างขวางมาก น้ำอิหยังไหลลงล่ะ อั่น โพด
น้ำฝนแม่ โอ้ยแล้วมุเจ้าคิดว่ามุเจ้าปลอดภัยสิหมายว่าสู่อยู่พุ่นว่าได้
เอาติ <laughs> นี่แหมนั่นแหมมันไหลลงนี่อีหลีเด้อพ่อ
ก็ไหลลงไปนี่มันก็ไม่เนาะถามข่อยเด็กเปียง
เออเนาะ
มุเจ้าคิดว่ามุเจ้าอยู่
แนวอันหลังคาบ่แม่นหยดลงพี้เนาะ มันอยู่ทางพู้นแหม
ก็ลงมาทางนี้มันไหลลงพุ่นมานี่มัน
เนาะแม่นอยู่
ทุบาททุสตางค์อยู่หันมุเจ้ายังปลอดภัยกว่า
ไหลลงพู้น
เออมันก็
แม่นอยู่
ไปมุเจ้าก็ลูกแต่ว่าอยู่นี่นั่นจากพุ่นบึ้มพี่
<laughs> ลงทางพู้นไหลผ่านตัวเองคือเก่า
เออไหลผ่าน กลับมานี่เต็มเต็มแล้วครับมือเวียนนี่มันไหลแล้วไหมเนาะ มันก็ลงไปหามันก็มานี่แหละมันก็เบียดหลอกน้ำ
<laughs> เออ เขาบ่เฮ็ดร่องทางพู้น แทนที่สิเฮ็ดร่องน้ำพู้นแล้วก็ให้มันไหลลงไปพู้นเนาะ
ไว้แล้วก็มามุ้งรถเนาะเขาบ่ได้มองนั่นเดี๋ยวเขาล่อรถมาสร้างนี่ มองจอดรถเนาะ
หม้องจอดรถ ให้รถอยู่บ่แม่นให้คนอยู่
แมนน้ำก็ไหลมันนี่ไหลแห้งเสียพรเป็นยังอ่ะ
แม่นอยู่ไหลจากจากลงนี่ก็เปียกคือเก่า
พุ่นมันก็ลงพุ่นลงพุ่นก็ไหลอาบมาพี่ เพราะฉะนั้นเออถ้ามีผ้าเหรียญปูน่ะแม่นอยู่
แต่ว่ามันบ่ตกดอกมันก็สิบรรยากาศนี่ล่ะ คิดว่าหวา คิดว่าเดะ คิดว่า เวทีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ โอ้ยหนาว คือว่าล่ะ กินข้าวอิ่มแล้วนอนอีกจักตื่นได้บ่
รองเท้าเต้นข่อยห้างเนี่ย
เอาบ่มีให้เด้หนูเพราะว่าแม่บ่ได้เต้นเอาเกิบบ่ นี่เอาเกิบนี่
จะไปเคลียร์กับผู้ไก่
<laughs>
ดราม่าลงอีกแล้ว
มืออื่นได้วะ มืออื่นจังเต้น
เออ เออ
มันห่างหมดแล้วครู
ไปเอาอันอิหยังก็ เอานินจา
ไม่ เอานี่ใจสิ
แล้วรังใหญ่ฝั่งนี้รังหนึ่ง
ฮะ
อีเทนมันมีรองเท้าเล็กๆไหม เนี่ย
โอ้ยเบิ่งตีนมันแหน่ พู้น
สี่สามสิบ
บ่แม่นสี่สิบพู้นติ
หนูหนูไม่มีเรือหางยาวหนูมีแต่เรือสำเภา
<laughs>
สามสิบหกสามสิบเจ็ด
ป้าดูใส่สี่สิบสามแม่
เออนั่นกูว่าแล้วป๊าดกูว่าสี่สิบนี่กูว่าชอบแล้วเด้
เอา สี่สิบใส่ไม่ได้ดูนะ
เออ
หนูใส่สี่สิบสาม
บัดนั้นว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงอีผี
เออบนตีนกูก็ตีนมึง
ก็หนูตัวนิดเดียวนะแม่
ผู้หญิงบ้านมึงติอั่น เกือบเบอร์สี่สิบสามอ่ะ อุ้ย
แต่ก็ตอนแรกก็คิดว่าใส่เออมันสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองได้เอาที่เราสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองกูเตะลงนะหุนอย่างเดียว
บ่แม่นเด้เฮาน่ะขี้เลียเลียคักๆ
หนูว่าคิดว่าหนูใส่รองเท้าสี่สิบเอ็ด หนูก็ไปเข้ารองเท้าส้นสูงไปซื้อรองเท้าส้นสูงใส่ เฮ้ยสี่สิบเอ็ดก็ใส่ไม่ได้เว้ยเฮ้ยสี่สิบสองก็ใส่ไม่ได้ก็ตกเร็วที่สี่สิบสามวันนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัน ผู้บ่าวมึงไปไสนี่
บอแล้ว
อุ้ยบ่แล้วยามนั้นก็มาเข้าสิงเขา
ไม่คุยคันค่ะงอนกัน
ด่ากูนี่มึงอย่าให้กูเห็นเด้อมื้อนี้
ชุดใหม่ดิ
บัวจะโดนแล้ว
<laughs> ยามนั้นก็จะมาเข้าสิงเขามึงอ่ะ
ชุดเด็กน้อยดูดิ
เออนั่น จะไปยุ่งกับของเขา
เบิ่ง รองเท้า
อันนั้น หางหางหนีน้ำท่วมตัวนี้
มาสู้ชีวิตค่ะ
มันหัวใจห่างหรือว่านี่แหละอีห่างมันปีนนั่น กี่แน่
เอา
แม่แม่ดม
แม
เนี่ย่รองเท้าไอ้เนี่ย
<laughs> สั่งเนาะ
เนี่ยอีเจ๊ เห็นไหมเนี่ยสามสิบหกเนี่ย
นี่
ใครเขียนเนี่ยมันจะมีรองเท้า
โอ้ยแม่ไปรู้แล้วเคยลง
ไม่มันมีรองเท้าตัวเล็กอยู่ของไทโกไง
ฮะ
ไม่เป็นไรยัง
<laughs> บ่มีดอกกับเจ้า <laughs> ข้อยรู้ว่าเจ้าสันใหญ่
ไม่ถูกฉันก็ไม่พูดอะไรหรอก
<laughs> สวัสดีคุณแม่สุภาพค่ะ <laughs> ได้อะไรกินยาย
กินแหนมหมดแล้ว
โอ้กินโลดแม่เอ้ยหนูกินแล้วกินแล้วเขาว่า อะไรแหนมฮะ เหรอ โอ้ยกินดูบ่ได้ดอกแม่แปลว่าเจ้ามักกินเด้นี่
น้ำหนักขึ้น
<laughs>
ชอบ คนชอบแหนมมาก
เออของหนูกินดูบ่ได้ดอกท้องอืด อ้าวกระเทยเฒ่าฟังเพลงอ้า นายหลายหนีจากกระเทยเฒ่าก่อน อ้า พี่ คุณแม่ จิริพร ประไพพงษ์ เนี่ยเป็นหยังเหยียบสาดเขาเอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะบ่มีสาระหยัง พาย่างตรวจตาซื่อๆเลาะเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้กว้างขวางหม้องอยู่บ่อึดบ่อยากนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ